สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม ค่ะช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เจอกันนะครับผมบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็เป็นว่าบ่ว่างนะครับก็ว่างอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้ลงนะสกิมเนาะ ก็อยู่กับสวนนี่ครับอยู่กับสวนผักนี่แหละ
จ้า
ผักก็เริ่มใหญ่แล้วเด้อครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่า กวางตุ้งเพิ่นน่าสิพอกินแล้วล่ะแต่ว่ายังบ่ทันออกดอกเนาะเฮารอให้เขาออกดอกเนาะ
จ้ะ กำ
จั่งค่อยสิเก็บไปขาย
กำลังพอแจ่วเลยค่ะ
ครับกำลังพอแก้วกำลังงามเลยพี่น้อง
<chuckles> กำลังงามๆกำลังกรอบๆเลยค่ะ
ครับผม
แต่รุ่นนี้เพิ่นก็แจ่วได้เนาะ
แม่นครับ
ผักกวางตุ้งค่ะ นี่
แก้วได้ครับผมต้นใหญ่แล้วล่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวให้สาวกิมกำลังเตรียมแปลงนะครับผมเตรียมคือแปลงเตรียมเรียบร้อยตัวนี้กำลังคลุมฟางนะครับผม
ปลูกขึ้นฉ่าย
คลุมฟางเพื่อว่าเราสิปลูกขึ้นฉ่าย
จ้า ขึ้นฉ่ายที่เพาะไว้ก็พอลงแปลงแล้วเนาะค่ะ
ครับผมขึ้นฉ่ายเราพอใส่ใส่ถาดหลุมไว้ เดี๋ยวเราปลูกขึ้นฉ่ายกันขึ้นฉ่ายนี่ เพราะกว่าเขาสิใหญ่นะครับใช้เวลา
จ้า ใหญ่ช้า
โดนเติบแต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าเราเราปลูกครั้งเดียวเราก็เก็บกินได้ตลอดเราเราแบบบ่ได้ถอนรากถอนโคนเพิ่นเนาะ เราก็
ตัดขาย
ตัดเอาตัดตัดขายเอานะครับพี่น้องเราบ่ได้ถอนเขา คือการตัดขายเขาสิใหญ่ไปเรื่อยๆนี่ข้างหลังพี่น้องนี่ กำลังงามเด้อครับผม เป็นสลัดปลูกแบบน้ำหยดเด้อครับกำลังงามเลย เดี๋ยวมื้อนี้เราสิปลูกต่ออีกนะครับปลูกพูนต่อต่อไปทางในพุ่นครับ มื้อนี้ก็เริ่มปลูกได้ประมาณ สี่ห้ามื้อเด้อครับผมกำลังสี่ห้ามื้อแล้วเพิ่นกำลังตั้งหลักได้ กำลังงามๆเนาะ ต้นนี้เป็นคอร์ดบ่ซากิม
เป็นคอร์ด
คอร์ดเนาะ คอร์ดก็มีฟิลเล่ก็มีมีหลายอย่างเลยครับมาปลูกนี่มีหลายอย่าง กบฟางแล้วก็ เอาน้ำหดให้ชุ่มเด้อครับผม เดี๋ยวต่อไปเราทำการปลูก ต้นนี้ปลูกยังไงนี่ ฮะ หมอผักชีจีน นี่หว่านผักชีจีนไว้เด้อครับ นี่ต้นพัดของเราพี่น้อง
ต้น
พอใส่ถาด
กาคืนฉายเด้อจ้ะนี่
ต้นนี้ก็พอตั้งแต่พร้อมสลัดพุ่นเด้อพี่น้องเพิ่นใหญ่ซา
แต่ถ้าลงดินก็
ลงดินก็บ่โดนใหญ่
บ่พอคาวค่ะ เพราะว่าถาดเพิ่นอันนี้น้อยเนาะ
แม่น
หลุมน้อยจ้ะ
หลุมน้อยครับบางทีสารอาหารเขาจะอยู่เบิดแค่นี้นะเขาสิ บ่ให้พืชเจริญเติบโตไปได้นะ เดี๋ยวเราไปลงดินแล้วก็ครับ
ส่ำนี้ส่ำนี้ก็ลงดินแล้วค่ะ
ครับ
บ่ตายเพราะว่าขึ้นฉ่ายรากเพิ่นหลาย
อันนี้ก็ประมาณสองร้อยหลุมเลยครับแต่ว่าก็สิมีหลุมที่เห็นบ่เกิดบ่หยังได้พี่น้อง
ฝน
น้ำฝนหยดใส่เม็ดเขาก็เลยกระเด็นออก
ฝนช่วงว่างหั้นเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวรดน้ำก่อน
มันมีฝนอยู่ช่วงหนึ่งนะ
รดน้ำให้เปียกแล้วค่อยเอาไปปลูก
ตัวน้ำเปียกก็ไปลงแปลง สกิมกำลังเบิ่งผักชีจีนเกิดดีบ่
ฮะ
เกิดดีบ่ผักชีจีนที่เพิ่นกำลัง
บ่ โอ๊ยบ่ทันเกิดเพราะว่ากำลังปลูกหว่างมื้อก่อนนี่ค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นก็น่าจะเห็นเนาะ
สี่ห้ามื้อพู้นจั่งเขาเกิดเพราะว่าเขาใช้เวลา
ตัวนี้เฮากรีดร่องแม่นบ่ กรีดร่องแล้วเอา
กรีดร่องแล้วก็เอาเมล็ดโรยเลยค่ะโรยนำร่องแล้วก็เอาขี้งัวโรยทับค่ะพี่น้องเกิดดีนี่
ห้อย ขี้งัวมาโรยทับเลย เออแล้วก็ฟางกบข้างหลังนี่เกิดดีเลยพี่น้องพี่น้องมึงข้างหลังนะครับนี่ นี่ดีครับนี่
ผลงาน
นี่ครับเกิดดีครับผมนี่ต้นนี้ผักชีจีนนะครับผม เกิดดี
หนาตึบเลยเนาะ
หาตืบเลย เอาขี้งัวทับเลยครับผมกรีดร่องกับเม็ดเล็ดเมล็ดโรยเนาะแล้วก็ขี้งัวทับ เกิดดีครับ แล้วก็กบฟางไว้นะครับผมเพราะว่า
ก็ฟางหนาหนาค่ะ
พอเขาเออกบฟางแล้วครับพอเขากำลังงอเขาเอาฟางออกเลยครับผม นี่ ขึ้นฉายเขา
เบิ่งรากเพิ่นค่ะ
นี่ ตัวนี้เขาสิแบบตัดขายเลยครับเขาสิบ่ได้ถอนขาย เวลาไปขายตลาดเพิ่นก็ถามถามได้ว่า คือบ่ถอนมา <laughs> เขาก็ว่าเอาไว้ให้ ให้เขางอกให้เขาตัดขายได้อีกครั้งต่อไปนะ
เขาแตก
ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่
ยอดใหม่
เพราะว่าเขายิ่งตัดเขายิ่งแตกนะครับผม
มันกอใหญ่ค่ะ
กอใหญ่ไปเรื่อยกอใหญ่ไปเรื่อย อีกจะหน่อยก็ใกล้ปีใหม่แล้วเด้อครับผม ใกล้ถึงปีใหม่แล้ว อีกเดือนหนึ่ง อากาศช่วงนี้ก็บ่ถือว่ากับหนาวเด้อครับผมแบบแบบอากาศเป็นแบบเย็นสบายเด้อครับ
เย็นแต่ช่วงเช้าเนาะ
ครับเย็นช่วงเช้าช่วงบ่ายก็เปิดพัดลมคือเก่าล่ะ ช่วงเที่ยงๆแดด
แดดแรง
<laughs> เบิ่งแต่มื้อนี้พี่น้องแดด แดดมาแต่เช้าเลย แต่แต่ถ้ามื้อใดเพิ่นสิหนาวๆนี่เพิ่นสิครึมๆแล้วก็ลมพัด ตอนนั้นหนาว แต่บางทีบ้าน บางคนเพิ่นก็อยู่กับภูกับดอยเนาะตอนหนาวแท้ๆตอนนั้น ตรงนี้ก็เป็นสลัดคอร์ดเด้อครับผม ลงแปลงได้ประมาณห้าหกหมื่นนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็เริ่ม ตั้งหลักได้แล้วครับนี่เพิ่นเริ่มตั้งหลักแล้ว นี่ตัวนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะครับผมกวางตุ้งสีม่วงที่ผมเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ จะน้อยนี่งามแท้ๆแล้ว ตัวที่หว่านลงพื้นเลย หว่านลงแปลงเลย ตัวนั้นใหญ่กว่าครับผม ก็หลายชนิดนะครับที่เขาปลูกไว้ในสวนเขา ตัวนี้เป็นอหย่าง ผมก็เลยเริ่มจำชื่อผักบ่ค่อยได้เด้อพี่น้องเพราะว่าหลายอย่างอะโพด ตัวนี้ก็คอดเลย สลัดคอสฝั่งพุ่นเป็นผักบุ้งนะครับผม ผักบุ้งนี่เป็นพืชอายุสั้นนะพี่น้อง ปลูกบ่โดนมันก็ประมาณบ่กี่มื้อมันก็ได้กินแล้ว ตัวนี้เป็นกวางตุ้ง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ของที่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้เนาะ นี่ครับผมหัวเรดิช นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นเรดิชสีอื่นเด้อพี่น้อง อย่าว่าเรดิชมีแต่สีแดงเด้อครับเดี๋ยวให้เบิ่งสีแดงก่อน ตัวนี้หวานเลย หัวสีแดงสับนี้กำลังพอกินเด้อครับผม กินได้แล้ว ถ้าเขาไว้เขาแก่จัดนี่เขาจะหึ่นเด้อครับผม เขาสิบ่เสียบ นี่พี่น้อง หัวสีขาว กำลังเคยเห็นเด้อครับผมนี่ แต่บ่ทันได้เก็บเด้อครับผม แต่ว่าในซอกที่ ติดมาที่มีสีม่วงนำเด้แต่ผมยังหาสีม่วงบ่ทันเห็นเนาะ ตัวนี้เป็นสีขาวๆก่อนฮะ
สีหยังเกาะ สีม่วง
แม่นมีบ่
ว้า
แม่นบ่ตาลายติ
ม่วงมันสิมี
สกิมว่าบ่มีแสดงผมตาลายครับ มีสีขาวครับผมนี่สีขาวครับผม ก็บ่ได้ว่าขาวเกลี้ยงหรอกเป็นขาวแบบครีมๆนะครับ
ขาวเหลือง
อืมขาวเหลืองๆขาวครีมๆนี่ก็มีสีแดงสีแดงที่เป็นหัวกลม นี่ครับสีแดงหัวกลม เป็นแบบกลมเลยเนาะ ใช่ล่ะพี่เดพี่ หัวกลมแล้วก็มีขาวเลยพี่น้องขาวแล้วก็มีเป็นแบบ เคลื่อนยังก่อนนี่เป็นแบบลิลลี่เนาะหัวยาวๆลิลลี่ครับผมนี่
แครอท
อืมคือแครอทครับผมนี่เพิ่นบ่ทันใหญ่เนาะ เพิ่นกำลังขึ้นนี่ครับ กำลังขึ้น นี่แต่ซุ่มนี่เพิ่นที่ใบใหญ่จักหน่อย ที่เป็นไอ้ คล้ายๆแครอทนี่เพิ่นที่ใบใหญ่กว่าแต่หว่านพร้อมกันแต่เพิ่นใบใหญ่กว่านี่ นี่ครับเพิ่นกำลังตอนแรกผมนึกว่าเพิ่นสิบ่มีหัวนะครับ
บ่แม่นแครอท <laughs>
แม่นบ่มันแครอทบ่บ่นะ เขาก็เขียนว่าแรดิชอยู่เด้ ตอนแรกเพิ่นสิเป็นต้นขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเป็นเป็นหัวที่หลังเนาะ ตัวนี้ บ่คือไอ้ต้นหัวกลมๆหน่อยๆเด้ต้นนั้นเพิ่นสิเป็นหัวขึ้นมาพร้อมเลย นี่ครับใบก็กินได้เด้อครับผมใบก็กินได้
แต่บ่เคยกินจักเทื่อ
อืมแต่บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องคอมเมนต์มาว่าเอาไปคั้นส้มก็ได้เด้อครับผมคั้นส้มหรือว่ากินเป็นผักเลยก็ได้ แต่ว่าเฮาก็บ่เคยกินเพราะว่า ผักในสวนเฮาหลายเนาะเฮาเลือกกินได้นะพี่น้องเฮาก็เลยบ่ค่อยได้เก็บกิน
พี่น้องต่างประเทศเพิ่นบอกว่ากินได้
อืม แม่นครับพี่น้องที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นคอมเมนต์บอกว่ากินใบได้ นี่หมู่นี้ก็เป็นหัวแบบเรียวๆเด้อครับผมเห็นว่านี่ ตัวนี้พอใส่ถาดแล้วก็มาปลูกเด้อครับหัวเพิ่นกำลังขึ้นหัวแดงจ้ายไว้เลย นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นกวางตุ้งเนาะพี่น้องเป็นกวางตุ้งดอกเดี๋ยวเรารอเก็บดอกขายได้ครับผม ตัวนี้ก็ผักเคล ผักเคลนี่ก็ปลูกครั้งเดียวครับ เก็บกินได้ตลอดได้ครับผม เขาก็จะคุ้มฟางไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ ใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับผม ตัวนี้เป็นผักชีลาวด้วยครับผมเพิ่นเกิดดีครับ แต่แบบที่บอกนะครับผม กรีดร่องแล้วก็เอาเมล็ดโรยเมล็ดโรยแล้วก็ ปุ๋ยคอกนะผมปุ๋ยคอกทับ ปุ๋ยคอกทับแล้วก็ เอาฟางกบเลยครับผมฟางกบแล้วก็หดน้ำเนาะ นี่พอเขางอกขึ้นมาจากน้อยๆเขาก็เอาฟางออก ให้เขารับแสง นี่เกิดดีครับพี่น้อง ตัวนี้ผักชีจีน เกิดดีครับพี่น้อง นี่ครับผักชีจีนเกิดที่ยิบเลย แสดงว่าเพิ่นหยอดที่แห้งซะจิม เกิดอย่างดีเลย นี่ครับ ฝั่งนี้เขาก็จะเป็นหอมแบงเด้อพี่น้องกำลังขึ้นหอมแบง รู้สึกว่าเพิ่นเกิดบ่เต็มที่ปานใดนี่ แต่ฝั่งนี้จะเป็นหอมแขกพี่น้อง หอมแขกเกิดดีครับ ตัวนี้เป็นผักชีจีนที่ปลูกครั้งแรกนะครับผมปลูกครั้งแรกของปีตัวนี้ครับ เพิ่นกำลังขึ้นเนาะ ตอนที่เขาปลูกในอากาศยังบ่ทันว่าว่าเย็นปานใดเด้อครับ เพิ่นจะเกิดห่างๆจักหน่อยแต่ว่าห่างๆก็ดีอย่างเด้อครับ ต้นเพิ่นสิใหญ่ กวางตุ้งตัวนี้ก็หว่านหว่านก่อนเขานี่ นี่ผักชีลาวก็ห่างๆกันเด้อครับผมคือจะเกิดห่างๆ แต่ว่าห่างเดี๋ยวกอใหญ่พี่น้องเดี๋ยวถ้ารอเบิ่งตอนเพิ่นใหญ่เนาะ ผักบุ้งนี่ก็พอกินแล้วเด้อครับ พอกินแล้วต้นบ่ค่อยอวบปานใด <laughs> หว่านครั้งแรกเจออากาศร้อนๆ ปลูกบ่โดนก็สิแล้วแล้วเด้อครับผมสิเสร็จแล้ว
จำเอา จำเอา
จำเอาเลย <laughs>
<chuckles>
ส่วนมากปลูกก็มีแต่แม่บ้านเพิ่นปลูกเด้อครับผมบ่ค่อยได้มาปลูกนำเพิ่นดอก ผมมีแต่เตรียมแปลงไว้ให้เขาอย่างเดียว
ปลูกบ่ยาก แป๊บเดียว
ปลูกบ่ยากครับผม ปลูกผักเราก็สิปลูกแต่เฉพาะช่วงที่ หน้าหนาวเนาะจักหน่อยหน้าฝนเราก็บ่ได้ปลูกเด้อครับผมหน้าฝนนี่คือเราก็ไปเฮ็ดแนวอื่นเนาะ ครับพี่น้อง
เก็บเห็ดอะค่ะ <chuckles>
เก็บเห็ดครับผมอาชีพหลักๆอะหาเห็ดแหละ <laughs> หาเห็ดทั่วราชอาณาจักรไทยเด้อครับผม แต่ปีนี้บ่ค่อยได้เล่นเห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกได้เก็บอยู่บ่บ่กี่คลิปเด้อพี่น้องปีนี้
ปลูกทางนี้บ่ บ่
แม่นครับปีนี้บ่ค่อยเห็นเพิ่นออกปานใด ออกน้อย
คือเราไปทางอื่น
นี่เราไปทางอื่นส่วนมากก็ไปทางอื่นน่ะพี่น้องบ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวปีหน้าก็พุ่นล่ะพี่น้องเจอกันอยู่ ทางเหนือของประเทศไทยพุ่นล่ะ เต็มสูบเลยปีหน้าพี่น้องเลย
คิดฮอด คิดฮอดพี่ศรีนวลแล้ว
แม่นครับผมคือถอด
<chuckles>
เอฟซีทางเหนือแล้ว
คิดฮอดเจ๊ศรีนวลแล้ว
<laughs>
เจ๊ศรีนวลเป็นจั่งใดน้อ บ่ได้โทรหาเพิ่น
สบายดีคือเก่าล่ะ
โทรถาม
แต่เพิ่นบ่สบายเนาะเพิ่นบ่ค่อยสบาย กับอ้ายนั่นชื่อหยังก็คืออยู่ คุณย่อมเพิ่นชื่อหยังก็ลืมชื่อเพิ่น
อ้ายสมัคร
เอออ้ายสมัครลืมชื่อเลา <laughs> คิดชื่อบ่ออกอ้ายสมัคร
อ้ายสมัคร อ้าย อ้ายศักดิ์เหรอ <laughs>
ศักดิ์ศักดิ์วิธีชาดอยเดี๋ยวปีหน้าเจอกันครับผมต้นต้นปีเจอกัน
บ่าวรุด สาวนิด <chuckles>
เอารถสนิทก็อาจจะอยู่อยู่เหนือแหละพี่น้องช่วงนี้ อาจจะให้กินปูกินปลาอยู่ทางเหนือพุ่นละ
จักหน่อยก็มาบ้าน
แม่นครับ
ลูกปิดเทอมมันก็มาบ้าน
สิ่งใดดีก็ไปเฮ็ดตามเอาเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดตามเบิ่งครับผม แต่เฮาก็ปลูกคือหมู่ผมนี่ปลูกมาหลายปีแล้วครับรู้แล้วล่ะ รู้ใจแล้วว่าผักเขามักจั่งใดจั่งใดแต่เฮาก็บ่ได้ว่าปลูกเป็นอาชีพอะไรเนาะก็ปลูกแต่ช่วงนี้ล่ะช่วงว่างจากการหาเห็ดเฮาก็มาเฮ็ดสวนก็ปลูกขายพอได้ใช้เด้อครับผมถึงว่าบ่ได้มากได้มายแต่พอได้ใช้เด้อครับพอได้ซื้อกินพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินพอได้ซื้อนมให้หลาน
ลูกไปโรงเรียนจ้ะ
<laughs> ลูกไปโรงเรียนครับผมเดี๋ยวสิพาหลานมาออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักมื้อหลานก็ไปๆมาๆเด้อครับผมเดี๋ยวก็ไปรับเอาแล้วก็ไปส่งเขาอยู่บ้านแม่เพิ่นเนาะอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะพี่น้องอยู่บ่ไกลกัน เจ็ดแปด โลครับผมห่างกันก็ปลูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิไปปลูกผักฝั่งนี้ต่อเด้อครับผมฝั่งน้ำหยดนี่คือตอนนี้กำลังเปิดน้ำใส่ไว้อยู่เรียบร้อยนะครับผมมื้อนี้ปลูกผักเฮาเนาะ
จ้ะ
ก็ปลูกขึ้นฉ่ายพี่น้องปลูกขึ้นฉ่ายแล้วก็
ปลูกแล้วเราก็รดน้ำ
รดน้ำผักแม่นครับเดี๋ยวรดน้ำ
จ้ะรดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำให้เปียกเลยค่ะ เพราะว่าเราปลูกยามเช้าเนาะ ยามเที่ยง
แม่นครับ
ยามบ่ายก็แดดแรงค่ะ
อืมเพิ่นแดดแรง
รดน้ำให้ชุ่มให้เปียกเลยค่ะพี่น้อง
อ่ะรดน้ำที่บัดทีนี้ปลูกเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวให้น้ำรดน้ำไปนะครับผมรดน้ำเนี่ยเพิ่นชุ่มเนาะ
จ้ะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ให้เปียกเลยจ้ะพี่น้อง
เปียกเลย
นี่
เดี๋ยวคันครั้งต่อไปเราก็เปิดน้ำทรายนี่เอาแล้วทีนี้บ่ได้ยืนมาหดแล้วบ่ได้ยืนหดแล้วเปิดสายเอานะครับผมแนวใดดีก็เฮ็ดตามเด้อพี่น้องแนวใดบ่ดีก็บ่ต้องเฮ็ดตามเด้อครับผม <laughs> คือการเรียนรู้นี่บ่บ่มีการสิ้นสุดดอกพี่น้องครับมันเรียนรู้ไปเรื่อยเนาะ การเฮ็ดเฮ็ดหยังจักอย่างหนึ่งมันบ่มีสูตรสำเร็จดอกพี่น้องครับบ่มีตำราดอกว่าต้องเฮ็ดแบบนั้นต้องเฮ็ดแบบนี้ คือเราต้องเรียนรู้ไปเอง
ประสบการณ์
เราเรียนรู้ไปเองครับผมสายเพิ่นพับน้ำพุ่งออกพู้น
สังคม
ตัวนั้นแล้วแล้วเราก็ ตัวนี้พอบ่ตัวนี้บ่ทันได้เปิดน้ำจักเทื่อครับผมเฮ็ดใหม่เธอลองเปิดเบิ่ง พุ่งดีครับผมเพราะว่าตัวนี้ผมผมย่นสายเพิ่นเข้ามาอีก ตัดอีกออกอีกสองหัวเนาะให้เพิ่นแห้ง น้ำมันสิแห้งดี ครั้งต่อไปเราก็เปิดตัวนี้เอาเลยครับ สะดวกสบาย พี่น้องก็ไปเฮ็ดตามได้เด้อครับผม เรียนรู้เอาครับใน YouTube เขามีบอกทุกอย่างซุแนวแหละ ในออนไลน์ในโลกออนไลน์นะพี่น้องเรียนรู้จากโลกออนไลน์เด้อครับผม เฮ็ดครั้งแรกบ่มีผู้ใดสำเร็จดอกพี่น้องมันต้องมีครั้งที่สองที่สามแหละ บ่มีผู้ใดเฮ็ดแล้วสำเร็จเลยดอกพี่น้องมันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
เออผิดแหน่ถูกแหน่เรียนรู้กันไป
ประสบการณ์ เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะประสบการณ์สิสอนเราเองค่ะ
ครับผม แม่นครับ
ค่ะ ทฤษฎีนี่บ่สู้ประสบการณ์เด้อพี่น้อง <chuckles>
แม่นครับ ผิดเป็นครูพี่น้องเคยได้ยินคำนี้บ่ ผิดนี่เป็นครูครับผม คือผิดปั๊บเราต้องหาวิธีหาทางแก้ไขเพิ่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาสิสำเร็จเอง อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวเรากลับไป ปลูก ทางผุนต่อเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์
ค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับ การเว้ามื้อนี้ก็อาจติดๆขัดๆเนาะพี่น้องเพราะว่า
บ่ได้เว้ามาหลายมื้อ <chuckles>
บ่ได้เว้าหลายมื้อแล้ว <laughs> บ่ทันคล่องเครื่องบ่ทันร้อนเลยพี่น้องเครื่องกำลังเย็นอยู่ ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ่ติดๆขัดๆพี่น้องมื้อนี้ <laughs>